สวัสดีจ้าทุกท่าน มื้อนี้ยายสมัยสิไปเก็บไข่เด้อค่ะ ไปเก็บไข่ในเล้าแหมค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เที่ยวหลังบ้านนำกันเด้อค่ะ ฮ้อนๆ เพื่อเห็ดปวกออกค่ะ จ้า พี่น้อง เห็ดปวกออกค่ะนี่ พี่น้อง เห็ดปวกออกค่ะ หลังจากเก็บไข่มาแล้วมาเห็นเห็ดปวกค่ะ นี่ค่ะ เหยียบไปต้นหนึ่งค่ะ แบน <laughs> อากาศฮ้อนค่ะ เห็ดปวกในสวนเพิ่นสิออกดีอยู่ค่ะ น้อยๆ ต้นค่ะ กำลังตูมก็มีค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่กำลังตูม เพิ่นกำลังตูมค่ะ หกเจ็ดดอกค่ะ เคลียร์เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นมีอีกนะคะ นี่ค่ะ ดอกงามอยู่ค่ะ ดอกหนึ่งโรยละค่ะ สองดอกนี่งามอยู่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก็ได้หมกหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คู่แฝดนี่งามค่ะ เห็ดปวกใหญ่ค่ะ ส่วนมากในสวนสิออกเห็ดปวกใหญ่ค่ะ พี่น้อง ดอกนี้ดอกตูมค่ะ นี่ค่ะ กำลังโผล่จากดินจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ดอกนี้ร่วงแน่แล้วล่ะค่ะ เพิ่นพวมสิเริ่มมีค่ะ ปีนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปเอาเสียมก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ เอาเสียมมาเอาออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ งามค่ะ ค่ะ เอาเสียมก่อนค่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ เอาเสียมมาขุดคือสิสะดวกกว่าค่ะ คิดว่า นี่ค่ะ หกเจ็ดดอกค่ะ อยู่นี่ค่ะ แต่ดอกงามของเพิ่นอยู่ค่ะ พอดีแล้วก็ได้ไปหมก หมกใส่ปลาก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เคยเฮ็ดบ่ค่ะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ปลา ตำเครื่องแกงเครื่องหยังแล้วก็หมกค่ะ หมกคือหมกปลานี่แหละค่ะ แซ่บๆ เฮ็ดจั่งใดก็แต่แซ่บแล้วเนาะค่ะเนาะ แกงก็ได้ ต้มก็ได้ ต้มก็แซ่บ แกงก็แซ่บ หมกก็แซ่บค่ะ ได้เสียมมาแล้วก็สิมาขุดก่อนค่ะพี่น้อง บัดนี้ ฮากเพิ่นจั่งบ่หักค่ะ ถ้ามีดมันบ่ถึงค่ะ ต้องเอาเสียมขุดค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆ จ้ะ ฮากยาวจนว่า ดอกนี้ก็เริ่มร่วงแน่ละค่ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้แก่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยานางจ้ะ นี่ค่ะ ดอกตูมค่ะ ดอกหนึ่งดอกตูมนี่ค่ะ ดอกนี้งามก็กำลังโผล่ดินจ้ะ กำลังโผล่ค่ะ นี่ค่ะ งามๆเนาะค่ะเนาะ เอามาตอนมาฝากกันค่ะ ทั้งเช้าแต่เช้าค่ะ ไปเก็บไข่ไก่กันเลยมาเห็นเห็ดค่ะพี่น้อง ก็มันนะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเลาะใหม่ค่ะ เลาะใหม่ว่ามีเห็ดหลายบ่ค่ะ เริ่มออกแล้วล่ะค่ะ ในสวนนี้เป็นสวนเห็ดเด้อค่ะเด้อ เป็นป่าเห็ดเก่าค่ะ นี่ค่ะ ไปได้ไข่มา 4-5 หน่วยค่ะ จากเหล่าเด้อค่ะ พอดีมาเห็นเห็ดก่อนค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ 6-7 ดอกค่ะ จ้ะ ค่ะ ดอกงามแห้งค่ะ ค่ะ ดอกนี้งามค่ะพี่น้องนี่ ดอกตุ้มๆ รสชาติสิออกหวานๆค่ะ ถ้าดอกตุ้มขนาดเนี้ย รสชาติหวานค่ะ นี่ค่ะ ไปเก็บไข่ได้ 5 หน่วยค่ะ ได้มะเขือ 2 หน่วย นี่กันนะมาเก็บอีตู่ก่อนค่ะ เก็บใบนางรักเนาะค่ะเนาะ เอาไปไว้ทำกับข้าวนะคะ กับสิเก็บบักพริกค่ะ ไปไว้เฮ็ดกับข้าวกินมื้อแลงจ้าพี่น้องค่ะ อีตู่กำลังงามค่ะ ใบนางรัก อันนี้ปลูกใส่แป้งค่ะ ต้นนี้ ปลูกลงดินค่ะ บ่ได้ปลูกในเข่งค่ะ ต้นในเข่งก็มีค่ะ ต้นในกระถางก็มี บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง
ทานผัดกะเพราสิ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ยายสมัย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายสมัยแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ เฮงๆ รวยๆ ทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ